เอาลงมาจักหน่อยนี่มันแบบว่าพื้นเทิงๆมันหลายโพดนะให้มันอยู่กลางๆให้คนอยู่
นาง แม่มีไอเดียใหม่ๆได้
ไอเดียหยังอีกแม่
กลางๆ เออ
ปีใหม่นี่แม่นางเฮ้ยกูล่ะคือได้ผู้เดียวกูแม่มึงสิเห็นดีนำกูบ่
เรื่องหยัง
กูสิเฮ็ดโรงทานแม่นาง
ห่วย เจ้านี่บ่
เออ
ห่วย อีหลี
โว้ยบ่ได้เว้าเล่นในนางกูบ่แม่นเสี่ยวมึงใดนี่
เออ
เบิ่งลักษณะกูตินี่กูบ่แม่นเสี่ยวเด้นี่
ปาดแม่เจ้าอีหลีอยู่บ่ เจ้าคือสิใจบุญสุดทานแท้แม่แสดงว่าเจ้าป้งเลยได้นี่ เจ้าทำใจได้ เจ้าปล่อยวาง
แม่น แม่น
โอ้ย คือผู้ดีแท้เนาะบัดนี้เนาะสิเฮ็ดโรงทาน
เออกูเฮ็ดอยู่เฮือนกูได
เออไอ้เฮ็ดอยู่เฮือนนั่นล่ะก็ดี
เออ
ให้จังได๋ผู้ใดอยากก็แวะมาเอาบ่
แม่น
ปาด
ตั้งโรงทานไว้ กูคืดคักล่ะหน้านาง
ตายตายตาย
กูบ่เคยทานจักเทื่อกูสิทานมันปีนี้ล่ะ
เนาะ
เฮ้ย
กูไปตะมวนแต่ละแม่
ว่ากูคืดดีบ่นะ
โอ้ยความคือเจ้าดีเจ้าใจบุญสุนทานแห้งอีหลีเลยนี่
แม่นล่ะเนาะ
เออ
สุดยอดเลยล่ะกู
แม่น คนรุ่นนี้ต้องคิดแบบนี้เหรอแม่
เนาะ
มันต้องใจบุญมันต้องทำทาน
เพราะว่ามัน แม่นอายุ50 60ล่ะแม่นาง
ปล่อยวางข้าสั่นข่อยสิไปเอิ้นหมู่เด้อแม่เด้อข่อยสิชวนหมู่ข่อยมานำเด้อ
อุ้ยบ่เป็นหยังใดนาง
มาจากได้บุญหลาย
เอ้ยมาเป็นปุ่มเลยเด้อ
บุญหลายๆ ได้แม่ได้
กูเต็มที่แห้งเลยมัน
ได้เลย ไปไปไปมาแล้วก็ไปเถอะเตรียมการเตรียมหยังข่อยก็สิโทรหาหมู่ข่อยคือกัน
ไปไปไป
ได้ข่อยสิมาชวน
อิหยัง
แม่ข่อยเฮ็ดโรงทาน
ห่วยคือดีแท้
อยู่เฮือนพร้อมได
บ่ อุ๊ย
แล้วใจบุญ
อุ๊ย
ไปนำกัน
ไป ไปนั่นแหล้วเนาะคันว่าโรงทานสิเตรียมท้องไปกิน
เออ ไปของกินเพียบ
เอ้ยเฮ็ดข้าวปุ้นนำบ่น้อคือเฮ็ดอิหยัง
หลายอย่าง
บ่
ไป
ไปไปไปซะซั่น คุณยาย ไสว่าได้เฮ็ดโรงทาน
โอ้ยนี่เด้โรงทานยาย
ห่วย ป๊าด
ของหมักตัวนี้
ไอ้ยะ
ปาด
แน่ เจ้าของคือกินสิมาเอาโรงทานได้นี่ แม่โตคือใจดีแท้
บ่ต้องห่วงข่อยบอกแล้วว่าเล่าอ่ะใจบุญ เอาก่อนเอ้ยเจ้าเอาก่อน
บ่มีไดเนาะ
บ่มีในโจกโลกนี่
ป๊าดโรงทาน
คนทานแนวนี่แหม่
ของมากของมาก
สุดยอด
ว้าย เอาแม่ ไอ้เบิดแม่
เอ้ย
เด็ด
คักหลายแม่
เอา
มันปีใหม่ละแม่เอาเต็มที่เลยไดนี่
เต็มที่เลยแม่เต็มที่เลย
เบิ่งติละเต็มอาญะอยู่นี่นี่
บ่สิได้โทรเอิ้นหมู่มาอีกเด้นี่หลาย
แม่นอยู่
หลายเนาะ
ปานนี้
ยันบ่เบิดเนาะ
มันสิบ่เบิดแม่ พ่อเอิญหมู่อีกก่อน
เป็น ไต่พุ่นเป็นขวดเป็นลังผู้ใดเดียวนี่
ป๊า ด เพราะว่าแต่เจ้าให้ท่านหน่อยๆท่านหลายอีหลี
อีนี่ ก็ยังว่าคนมากเนาะมึงเป็นจังไดนางมึงมากน้ำกูบ่
ก็นี่ละแนวมัก
บ่แล้วข่อยก็ว่าแต่สิได้กินข้าวปุ้นแต่ว่ามาฮอดมาพออันนี้
โอ้ย
จวดกว่าข้าวปุ้นอีกบัดนี้
ถือใจคัก
สุดยอดเลย
เกิดมาหาแต่พ้อ
หาบ่มีเลยเนาะนางเนาะ
บ่มี บ่มี
กูทานนางแล้ว ของมักนี่สิเฮ็ดจังได๋เนาะ
เอาแพงอีกไหมล่ะ
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
ไป คอยโทรเอิ้นหมู่อีกก่อน
เอาอีกเลยเด้อ
เอ้ย เนี่ยผู้ใดบ่ทันได้อยู่
ว่าผู้นั้นเพิ่นมาซอย
ไว้มาซอยกันกิน
สิมาซอยแกะขวดให้
เออ เพิ่นมาซอย
มา มา เพิ่นให้กินก็สิกินมา
พุ่น เออ จังซั่นตั๊ว มันจะสิทั่วถึง ทำบุญมันต้องให้ทั่วถึงได๋
เฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้
แซ่บเนาะแนวนี้เนาะ
เออ
เขาเอิ้นมาเด้อนี่
เออ แม่กูเฮ็ดโรงทาน มา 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 ซื้อโรงทานบ่ มักไผมักมัน มึงแนมหาโลด เออ เออ เฮือนกูล่ะ มักไผมักมันนั่น เออ เออ เออ
เอิ้นมา เอิ้นมา กะซั่นมันบ่เบิดได๋นี่
เออ มึงอยากขาวแวะมาเลย มึงอยากขาวนะ มึงแวะมานี่เลย เออ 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 ซับนี่ละ เออ เออ
โอ้ย ข่อยมักไผมักมันเนาะ ข่อยมักซ้ำนี่แล้วเด้อ ข่อยกินแล้วข่อยออกฮ้อน คอข่อยก็สิขอลาแล้วเด้อ
เอา
พวกหมู่หนุ่มน้อยนี่เชิญอยู่ทางนี้
ไปแล้วบ่แม่
ไปแล้วได้แม่
โอ้ย ไปส่ง
แม่ขาอ่อนแล้วนี่ ขาอ่อนแล้ว
มักหน่อยกินหน่อย มักหลายกินหลายเนาะ เอาทั้งผู้มักหลายเสร็จนั่งเด้อ
แพง
เด้อ เชิญนั่ง เชิญนั่ง เชิญนั่ง
แม่มา
แขนดีบ่ล่ะคะแขน
โอ้ย มันหนักกะช่างตัว
แม่มันเมาก่อนคน
แพง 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 แพง
เอามึงเอาก่อน
ไป เป็นยังไง
มันจะได้นาง
ไหวบ่ล่ะ
อย่าหักไหน
ไหวบ่ล่ะ
ไหน
ตั้งใจว่าสิมากินข้าวปุ้น มาเจออันนี้แหม
ของแท้อีหลีแม่ข่อยนี่
ป๊าด สุดยอด สุดยอด
เอ้ย
แสดงว่าเจ้ามักอันนี้ไอ้เนาะ เจ้าจังทานอันนี้เนาะ
โอ้ย อีหลีติเต็มเอิกเลยได้นี่
เอ้ย ตายไปได้อันนี้เต็มๆเลยได้บัดนี้
ข่อยสิเฮ็ดอันนี้ล่ะไปหาเด้อ
เออ เอากูก็มักนะ
เอา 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 แพงแม่ แพง
ลงทานก็กินแต่เจ้าของว่ะ
เพิ่นบอกว่าโรงทาน
เออ
เอาแพงอีกได้แม่ แพงแม่
แน่ อีหยังวะ มันแต่สิแพงให้เฮา
โอ้ย เอาอยู่บ่หมู่ไทสูนั่นแหม
เอาแล้วเนาะ เอาอีหยัง
เจ้าของโรงทานมาคักแท้เนาะ
โอ้ย กูบ่ไหวแล้วนาง โอ้ย
ป้านี่ละว่าโรงทาน ทานไปทานมา ทานแต่เจ้าของ
หมู่บ่ทันได้พอเป๊กสองเป๊กอยู่ อู้ย ปานนั้นก็เอิ้นว่าโรงทาน
ไป ไปเถอะ
หนีเถอะเฮา ให้เรากอดขวดอยู่นี่